RT ร้อยห้าห้า Thunder X ตาฟ้าค่ะ มาร์กโรงงานยังอยู่นะคะ เดิมสนิท เดิมยันน้ำมันเครื่อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำมันเครื่องยังไม่เคยเปิดถ่ายเลย นี่ค่ะ ไม่มีรอยเปิดถ่าย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หายากด้วย เพราะบริษัทช่วงนี้ผลิตแต่ แซด ที นะคะ อาร์ ที หาไม่ได้แล้วนะ ตาฟ้านะคะ หากสนใจติดต่อมาเลยค่ะ สมยศเจริญยนต์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ แอดไลน์ได้เลยนะคะฟังเสียงเดินเบานะ